สวัสดีครับพบกับผม Bryan Tan Lifesyle blogger นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมีตัวเครื่องชงกาแฟนะครับที่ออกใหม่มานำเสนอนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Nescafé Dolce Gusto MINI Limited Edition เครื่องชงกาแฟที่ทำออกมานะครับมีดีไซน์เฉพาะนะครับเอาใจสำหรับสาวกคนที่ชอบรถ Mini Cooper นะครับดีไซน์ส่วนใหญ่ก็ผมชอบนะครับเพราะว่าเป็นดีไซน์ที่ดูทันสมัยนะครับแล้วก็สามารถตั้งไว้ในห้องครัวแล้วก็ทำให้ห้องครัวเนี่ยทันสมัยมากขึ้นได้นะครับ แน่นอนครับหลายคนเวลาซื้อของมาใหม่นะครับก็จะค่อนข้างงงกับวิธีใช้แล้วก็วิธีการเริ่มต้นใช้นะครับดังนั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีวิธีใช้ง่ายๆยังไงนะครับหลังจากที่เราแกะเครื่องนะครับออกมาจากกล่องแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการ ทำความสะอาดก่อนครับเพราะว่า ครั้งแรกที่เราจะใช้นะครับเราจะต้องเอ่อมีการทำให้น้ำเนี่ยไหลผ่านก่อนนะครับโอเคเราก็จะใส่น้ำนะครับตรงบริเวณ water tank นะครับให้เต็มแบบนี้นะครับมันจะมีตัว max นะครับจากนั้นเราก็จะใช้ตัว water bin นะครับใส่ลงไปแบบนี้นะครับเปิดเครื่องรอประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับจนขึ้นไฟเขียวจากนั้นนะครับให้เราเลือกระดับน้ำให้เป็นระดับ เอ็กซ์ แอล เลยนะครับ เราจะเลื่อนคันโยกนะครับไปตรงปุ่มสีน้ำเงินนะครับเพื่อให้น้ำเย็นเนี่ยไหลผ่านนะครับแล้วก็เป็นการทำความสะอาดนะครับเครื่องระดับน้ำจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ ถ่ายน้ำออกหมดแล้วปุ๊บตัวคันโยกเนี่ยจะกลับมาที่เดิมนะครับจากนั้นโยกนะครับไปทางฝั่งน้ำร้อนบ้างนะครับ นี่น้ำร้อนก็จะออกมานะครับ ตอนนี้นะครับก็มีการถ่ายน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นออกหมดแล้วนะครับเริ่มการชงกาแฟได้แล้วนะครับน้ำตรงนี้เราจะไปเททิ้งนะครับเราจะไม่เอามาใช้นะครับโดยเราจะแกะสติกเกอร์ออกก่อนนะครับแล้วก็เสียบแท่นลงไป ปุ๊บเราก็จะมีแท่นสำหรับการวางแก้วนะครับ เครื่องดื่มแก้วแรกวันนี้นะครับเราจะทำเป็นคาปูชิโน่ร้อนกันนะครับโดยผมจะใช้ตัวแคปซูลคาปูชิโน่นะครับจะมีมาสองแคปซูลด้วยกันผมจะใส่ตัวแคปซูลสีขาวนะครับโดยเราจะดึงแท่นตัวนี้นะครับสำหรับใส่แคปซูลออกมา วางแคปซูลลงไปขนาดจะพอเหมาะพอดีเลยนะครับแล้วเราก็เสียบเข้าไปปุ๊บปิด เอาแก้วตั้งนะครับอ่าตอนนี้เราจะกดระดับน้ำเหลือแค่หกระดับนะครับจากนั้นก็เลื่อนมาตรงฝั่งสีน้ำร้อนเลยนะครับ จะบอกว่าแคปซูลเนี่ยเวลาเขาใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยจะมีเข็มเล็กๆนะครับเจาะแล้วน้ำเนี่ยจะไหลผ่านแคปซูลนะครับแล้วก็ด้วยความดันของน้ำที่กำลังพอดีนะครับจะทำให้น้ำเนี่ยไหลออกจากพลาสติกของแคปซูลนะครับได้อ่าตอนนี้เราจะได้ฟองที่เวลาเราใส่คาปูชิโน่แล้วนะครับจากนั้นเราก็จะมาใส่กาแฟกันแกะแคปซูลออกนะครับแคปซูลตัวนี้เราทิ้งไปได้เลยนะครับ แล้วเรานำแคปซูลกาแฟคาปูชิโน่ใส่ลงไป เลือกระดับน้ำแค่หนึ่งระดับเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดโยกไปฝั่งน้ำร้อนเลย อ่า ตอนนี้กาแฟลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้คาปูชิโน่แก้วร้อนแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นกาแฟนะครับลักษณะคล้ายๆนะครับ กับเวลาเราไปนั่งทานที่ร้านเนาะ แก้วต่อมานะครับ เราจะใช้แคปซูลเอสเปรสโซ่อินเทนโซนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นกาแฟแบบเข้มข้นพิเศษนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานกาแฟแบบ เข้มนะครับ เราก็จะวางแก้วไปเช่นเดิม ใส่แคปซูลนะครับ ลงไป โยกขึ้นมาสองระดับ แล้วก็โยกมาทางน้ำร้อน รอให้เครื่องทำงานนะครับ อ่า ก็จะได้เอสเปรสโซ่นะครับ แก้วเล็กๆแบบนี้เข้มข้นมากนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังจะมีพวกชาเขียวนะครับ พวกโกโก้นะครับรองรับไปอยู่เนาะสำหรับคนที่ไม่ได้ดื่มกาแฟ ส่วนตัวผมเนี่ยดื่มกาแฟบ้างเป็นบางครั้งนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดื่มประจำทุกวันนะครับ เรามาทำชาเขียวเย็นกันดีกว่านะครับ โดยจะใช้แคปซูลนะครับ Green Tea Latte โดยจะใส่แคปซูลนมไปก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแคปซูลที่จะต้องใช้น้ำนะครับ สามระดับด้วยกัน นำแก้วนะครับ ใส่น้ำแข็งเนาะ แล้วก็ตั้งไว้ อ่า จากนั้นเราจะปรับระดับน้ำนะครับ ไปที่สามระดับเนาะ แล้วก็เลื่อนนะครับ มาตรงฝั่งน้ำเย็น เครื่องก็จะทำนมเย็นให้เรา ใส่แคปซูลชาเขียวลงไป ระดับน้ำยังเป็นสามระดับเช่นเดิมนะครับ แล้วก็โยกไปทางฝั่งน้ำเย็น เราสามารถหมุนนะครับ ให้ชาเขียวเป็นลายได้ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวแล้วกัน นี่เราก็จะได้ชาเขียวเย็นนะครับ หนึ่งแก้วละ รสชาติกำลังแบบกลมกล่อมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นรสชาติลุงโก้นะครับ ตัวนี้จะใช้แคปซูลเดียวเลยนะครับ ใส่แคปซูลลงไปเหมือนเดิมเลย ง่ายมากนะครับ ปรับระดับน้ำ เป็นสี่ระดับนะครับ โยกไปทางด้านขวา กลิ่นเหมือนเวลาเราอยู่ในร้านกาแฟเลยนะครับ รสชาติแบบลุงโก้นะครับ หอมมาก แล้วก็นอกจากกาแฟแล้วเนาะ ก็จะมีตัวช็อกโกชิโน่นะครับ ที่จะเป็นช็อกโกแลตร้อนเนาะ เดี๋ยวเรามาทำกันดูดีกว่า ปกติเนี่ยเนสกาแฟก็จะมีเครื่องชงกาแฟอีกหลากหลายรุ่นนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ซึ่งก็จะใช้แคปซูลตัวเดิมนะครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้รู้แล้วว่าตัวเครื่องชงกาแฟ Nescafé Dolce Gusto MINI Limited Edition นะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้งานยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเครื่องชงกาแฟตัวนี้นะครับ จะมีขายอยู่ที่เซ็นทรัลนะครับ ทุกสาขาเลยนะครับ แล้วก็มีขายในช็อปออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ผมฝาก follow Instagram Socialcam YouTube แล้วก็กด like แฟนเพจกันด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ